การถักไหมพรมที่หุ้มสายชาร์จนะคะ เราก็จะนำไหมพรมขนแกะ มาวนรอบๆนิ้วแบบสลับกันไปนะคะ แล้วก็ดึงให้มันถนัดนะคะ ไม่ให้ตรงปลายยาวเกินไป เราจะใช้เข็ม เบอร์ 5/0 และ 7/0 ของทิวลิปสีทองนะคะ การที่เราถักเราจะใช้ ฝั่งด้าน 7/0 นะคะ เพราะว่า 7/0 จะมีความหลวม หน่อยนะคะ นี่เราก็ดึงให้มันถนัดนะคะ เราจะขึ้นโซ่ 1 รอบนะคะ เราจะใช้โซ่ทั้งหมด 5-6 โซ่นะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ ขนาดของโซ่ค่ะ นี่ขึ้นโซ่ครั้งที่ 1 นะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่ครั้งที่ 2 คือเราม้วนไหมพรมแล้วเราก็ดึงมันมานะคะ แล้วก็โซ่ครั้งที่ 3 ค่ะ แล้วก็ขึ้นโซ่ครั้งที่ 4 ค่ะ แล้วก็โซ่ครั้งที่ 5 ค่ะ คือเราจะจับไว้นะคะ ไม่ให้มันหลุด ไม่ให้มันแบบไปไหนอะค่ะ นี่ให้มันหลวมๆ พอได้แล้วนะคะ เราก็ ม้วนแล้วก็ทิ่มไปใน โซ่นะคะ โซ่รูที่ 1 นะคะ เราก็คลำๆดูนะคะ เพราะว่า ไหมพรมนะคะ มันค่อนข้างฟูนิดนึง มันอาจจะมองไม่เห็นนะคะ แล้วเราก็พอแทงเสร็จเราก็ควักไหมพรมมาให้ลอดทั้งสองห่วงเลย เพราะมันจะได้สองห่วงนะคะ เราก็ลอดมาทั้งสองห่วงให้เหลือห่วงเดียว แล้วเราก็ถักปิดนะคะ นี่ควักไหมพรมมาถักปิด1รอบค่ะ แล้วเราก็จะขึ้นโซ่อีก1รอบนะคะ นี่ พอได้แล้วเราก็จะม้วนนะคะ แล้วเราก็ นำมาทิ่มในโซ่ถัดไปนะคะ โซ่ที่2ค่ะ เราก็จะได้วงกลมแบบรอบวงนะคะ เราก็คือแทงไปเพื่อจะสร้างให้มันสูงขึ้นนะคะ เราก็ควักไหมพรมมาให้เหลือ3เส้นนะคะ นี่ให้เหลือ3เส้นก่อนนะ ยังไม่ต้อง ลอดไปทั้งหมดนะคะ พอได้3เส้นปุ๊บ เราก็จะ ทำการควักไหมพรมให้ลอดทั้ง3ห่วงนะคะ นี่อันนี้เราเหลือ3ห่วงแล้ว นะคะ แล้วเราก็จะควักอีกทีหนึ่งให้ลอดทั้ง3ห่วงเลย นี่ ให้เหลือห่วงเดียว นี่ค่ะ พอเหลือห่วงเดียวแล้วเราก็ถักปิด1รอบค่ะ แล้วเราก็ ขึ้นโซ่1รอบนะคะ นี่ แบบนี้เลย แล้วเราก็ม้วน แล้วเราก็ทิ่มในโซ่รูที่3รูถัดไปได้เลยนะคะ ก็คือทำแบบเดิมเลย ม้วนแล้วก็แทงในโซ่รูถัดไป มันอาจจะมองไม่เห็นนะคะ ก็คือใช้นิ้วคลำๆดู เพราะถ้ามองไม่เห็นมันก็จะแทงไม่ถูกนะคะ ถ้ามันแทงถูกมันก็จะแทงได้ค่ะ นี่เราก็ควักมาให้เหลือโซ่3ห่วง แล้วก็ ลอดให้หมด นี่ค่ะ ให้เหลือห่วงเดียว แล้วก็ถักปิด1รอบ ขึ้นโซ่อีก1รอบค่ะ แล้วเราก็ม้วน แล้วก็แทงในโซ่รูที่4ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่1รอบ ม้วน1รอบนะคะ แล้วก็ม้วน แล้วก็ทิ่มในโซ่รูที่5 แล้วก็ควักมาให้เหลือ3ห่วงนะคะ พอเหลือ3ห่วงแล้วก็ ควักให้เหลือห่วงเดียว แล้วก็ปิด1รอบ แล้วก็ขึ้นโซ่1รอบค่ะ นี่ก็จะได้แล้วครบ แล้วเราก็ทำวนแบบเดิมเลยค่ะ นี่ค่ะ ทำไปได้แบบเดิมเลยนะ ถ้าสมมติว่ามันบานออกนะคะ ถ้าสำหรับมือใหม่อาจจะบานออกเหมือนเรานะคะ แบบแรกๆทำแล้วบานออกบานออกเรื่อยๆ แบบไม่เป็นแนวตั้งแบบว่า เล็กๆอย่างเงี้ยนะคะ แบบผอมๆอย่างนี้ ก็คือเราอาจจะผิดพลาดตรงที่สร้างโซ่ใหม่เรื่อยๆนะคะ ขออภัยเสียงกระดิ่งแมวนิดนึงนะคะ เพราะว่าที่บ้านเลี้ยงแมวค่ะ อาจจะรบกวนนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ทำแบบเดิมได้เลยนะ ก็คือทำไปเรื่อยๆให้มันสุกขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะมีเปื้อนนิดนึงต้องขออภัยนะคะ แล้วก็จะทำแบบเดิมไปเรื่อยๆเลย ในคลิปเราจะเร่งวิดีโอนิดนึงนะคะ เพราะว่าวิดีโอจะยาวเกิน นี่ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการที่วิดีโอมันยาวแล้วมันจะเยอะเกินนะคะ แล้วก็เร่งความเร็ว นี่ค่ะ มันก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆเลย นี่ค่ะ อันนี้ก็คือการที่เราจะนำสีขาวนะคะ มาต่อกับสีชมพูนะ ก็คือถ้าใครใช้เป็นสีเดียวก็สามารถทำแบบนี้ได้เลยนะคะ ถ้าไหมพรมมันหมด ในพอตอนที่เรา ปิดแล้วนะคะ เราก็นำสี ขาว มาลอดห่วงนะคะ ก็คือในขั้นตอนถักปิดปุ๊บ ถ้าเราจะต่อสีเราก็นำสีอีกสีหนึ่งเนี่ยมาลอดห่วงได้เลยนะคะ แล้วเราก็ม้วน แล้วก็ ถัก ขึ้นโซ่นะคะ 1รอบ แล้วก็ม้วน แล้วก็แทงไปใน โซ่รูถัดไปได้เลยค่ะ เหมือนเดิม แล้วก็ให้ได้3ห่วง แล้วก็ ลอดให้เหลือ1ห่วง แล้วก็ถักปิด แล้วก็ขึ้นโซ่นะคะ แล้วก็คือทำแบบเดิมได้เลย นี่เหลือ3ห่วง แล้วก็ ลอดให้เหลือ1ห่วง แล้วก็ถักปิดนะคะ ถักปิด แล้วก็ ขึ้นโซ่ แต่ว่าในคลิปอาจจะไม่ได้ขึ้นโซ่นะคะ แต่ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะ ในคลิปจะขอเร่งความเร็วหน่อยนะคะ เราก็ทำแบบเดิมไปเรื่อยๆเลยนะคะ ถ้าตรงไหนที่ไม่เข้าใจก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ คือก็พยายามที่จะทำให้มันเข้าใจ ถ้าตรงไหนไม่เข้าใจต้องขอโทษจริงๆนะคะ ก็ถ้ามันเร็วไปก็สามารถ ปรับให้มันช้าลงกว่านี้ได้นะคะ เพื่อจะได้เข้าใจมากขึ้น แล้วก็ทำไปเลย แบบเดิมเลยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะก็จะเป็นการที่เราถักจบนะคะ แล้วก็จะถักปิด1รอบนะคะ แล้วก็ ขึ้นโซ่1รอบนะคะ อันนี้คือถักปิด1รอบแล้วก็ขึ้นโซ่1รอบนะคะ แล้วเราก็ดึงนะคะ แล้วเราก็ใช้นิ้วเนี่ยดึงอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าให้มันเป็นปมนะคะ มันจะได้ไม่หลุด แล้วก็ ใช้เข็มเก็บนะคะ ก็คือดึงออกมาได้เลย ดึงลงมาได้เลยค่ะ นี่หรือว่าใครจะตัดออกก็ได้ค่ะ แต่เราจะใช้เป็นวิธีการเก็บลงมานะคะ ถ้าใครไม่อยากให้มันยุ่งยากก็ตัดไปได้เลยค่ะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นอะไรนะคะ นี่ แล้วเราก็จะใช้กรรไกรนะคะ ตัดส่วนที่มันห้อยลงมานะคะ ที่เรา ต่อ นะคะ เราก็จะตัดขออภัยความแมลงด้วยนะคะ เพราะแมลงเยอะมากจริงๆ อาจจะมีแมลงบ้างนะคะ นี่เราก็จะ ได้แล้วค่ะ ที่หุ้มสายชาร์จนะคะ นี่